ทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง มีแต่ความสุขความเจริญทุกข์อย่าพานมารอย่าพ้อเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา โชคดีมีชัยตลอดไปพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ <coughs> ขอบคุณหลายๆกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง กดไลค์รัวๆนะ ไปหาแม่มาบ่ได้ถ่ายรูปให้เบิ่งซ้ำดอกพี่น้องฟ้าวไปฟ้าวมา อันเอารถแท็กซี่ไปมื้อนี้เบิดเงินตั้งหลายรถแท็กซี่ก็ได้พี่น้องรถแท็กซี่ไปหาแม่บอกให้นาเคียนมาหับบ่มาหับไปส่งไปนั่นเลยอยากให้ได้เงินนำก็บ่มาขอบคุณ1 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณ1 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆขอบโอ้ยอันแบตเตอรี่อันนี้เสียบมาแต่ได้หน่อยๆนึงบ่ทันได้ขึ้นนั่นไล่ทางอันเลี้ยวดอกพี่น้องเอ้ยแบตเตอรี่เสียบหน่อยๆนึงไปเปิดเบิ่งลุงมิตรก็บ่ได้คอมเมนต์เพราะว่าค่าตั้งแต่ไปอันมีตั้งแต่อันนั้นให้ซื่อมีตั้งแต่อันต้องอัพให้ซื่อเบิ่งย้อนหลังให้ดอกพี่น้องเอ้ยขึ้นมาเทิงอันรถเห็นแต่ไหลเด้งมาดับอันนึงก็เลยว่าโอ้ยอันนั้นบ่ได้ดอกมีตั้งแต่สิไปนั่นคันบ่นั่นก็สิย้อนหลังให้อ้าวคือบอกว่าพื้นที่เต็มอีกแล้วเป็นแนวนั้นเนาะบัดนี้เนาะสวัสดีค่ะ2 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องว่าแต่อาบน้ำแล้วว่าหั่นไปหาแม่ใหญ่ว่าแต่มาหาอีแม่น่ะเอิ้นเลาแม่ใหญ่หาอีแม่น่ะบ่ได้ถ่ายรูปซ้ำฟ้าวไปฟ้าวมาพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกตกทั่วไปฮอดก็ค่ำฟ้าวมาไปโดนใดก็ย้านเขาว่าไปท่ารถแท็กซี่พี่น้องเอ้ยกว่าห้าคันคันที่หกจั่งค่อยรับไปคันบ่ซั้นบ่ได้ไปกะว่าคันยกเลิกคันนี้ล่ะสิบ่ไปแล้วว่าซั้นว่าสิบ่ไปดอกพอดีกับเขาพาไปก็เลยได้ไปพี่น้องเอ้ยคันบ่ซั้นบ่ได้ไปเลยล่ะกะว่าคันนี้คันโบกแล้วบ่ไปก็สิถอยหลังกลับตั้งใจมื้อใหม่ค่อยสิไปว่าซั่นเทิงอีกอย่างหนึ่งก็ไปบ่ได้อีกบัดนี้สองมื้อมื้อพู้นแหล้วค่อยสิได้ไปเพราะว่าเขาอั่น <coughs> อันนั้น เอาหมากเอาพลูไปส่งแม่ เบิ่งดูมื้อนี้แม่เอายาไปอย่างดี ยาแก้แพ้แก้คันมาสิเอาไปให้ลาวทาแหม ใส่กระเป๋าไปแล้วกลับคืนมา <laughs> บ่คือเก่า <laughs> ลืมบ่ให้ลาว โอ้ย ลาวก็คันอยู่ อุตส่าห์เอาไปแล้วลืมเอาออกจากกระเป๋า เอาแต่อันอื่นให้ บัดยาบัดลืมเอาให้ลาว โอ้ย มันลืมคักลืมแน่ให้ ลาวบอกให้ซื้อยาแก้คันแก้แพ้มาให้แหน่เด้อแม่ คันตนคันโต เอาไปแล้วบัดลืมเอาออกจากกระเป๋า เตรียมไว้อย่างดี ผลสุดท้ายเอากลับคืนมาคือเก่าพี่น้องเอ้ย แม่เลยบ่ได้ทาแก้คันแก้หยังเลย แต่ว่าได้เอาเสื้อผ้าเอาให้ไปเบิดซุแนวอยู่ดอก เสื้อผ้า ถุงเท้า เกิบ กางเกง เสื้อ เอาไปให้เพิ่นเบิดล่ะ เพิ่นสิได้เปลี่ยน ซื้อไปให้ใหม่ไว้เพิ่นใส่อั่น เข้าห้องน้ำห้องท่า ซื้อไปให้ลาวใหม่เบิด สวัสดีค่ะ 5 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ ไปหาแม่ใหญ่มา ไปหาแม่มามื้อนี้บ่ได้ถ่ายรูปซ้ำดอกพี่น้อง ฟ้าวไปฟ้าวมา เทิงแบตเตอรี่ก็เหลือน้อยๆ หนึ่ง ก็เลยมาฮอดก็เลยมาเสียบแบตเตอรี่ไว้นี่ล่ะพี่น้อง เสียบแบตเตอรี่ไว้นี่ล่ะ มาฮอดก็ฟ้าวมาเสียบไว้ เข้าไปเฮ็ดล้างถ้วยล้างจานให้นาย ได้อาบน้ำอาบท่า หัวตั้งแต่สิได้มาขึ้นไลฟ์นี่ หวัดดีค่ะ 9 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง